กราบสวัสดีครับผมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact Third เนาะกับมิติ Super String รอบของลิต้านะฮะ กับการเอาจากก้นเผาไหม้มาล้างบางนะฮะ เอ่ออัดช้านะครับ ด้วยเหตุผลสั้นๆนะฮะ เออมันไม่ใช่ take แรกครับนะฮะ ผมอัดหลายเที่ยวอยู่นะ คือมัน blue screen ครับ <laughs> สั้นๆนะ มัน memory leak นะฮะ น่าจะมาจากการอัปเดต Windows เมื่อวานมั้งก่อนนอนผมกดอัปเดตไปอะแล้ววันนี้มาปุ๊บโอ้โหปัญหากระจุยกระจายมากฮะ เล่นเกมไม่ค่อยจบตาดีนะฮะ มันมัน blue screen ยับยับเลยคุณนะอ่ะช่างมันก่อนนะ ถ้าเกิดคลิปนี้ได้ลงก็แปลว่าผมอัดยันเสร็จตลอดรอดฝั่งนะฮะ เราพยายามจะใช้ take ให้น้อยที่สุดเนาะ เรามาพูดถึงตัวละครบอสรอบนี้แล้วกันก็จะเป็นเจริต้านะฮะ ก็เห็นหน้าค่าตาก็ไม่บ่อยมาก แต่ก็เห็นมาเรื่อยๆนะ ก็รอบก็จะปกติลิต้ามันจะเป็นตัวละครชีวภาพแล้วก็แพ้ไฟปานกลางนะฮะ สั้นๆของรอบนี้ก็คือให้เราเอาตัวละครไปให้นางติดเผาไหม้นั่นแหละฮะ แล้วก็ถลุงซะนะ เจลิต้าจริงๆไม่ค่อยมีอะไรเลยฮะ มันจะมีขัดนางตีสวนเราบ้างเป็นบางครั้ง ไอ้ตีสวนนี่ทำให้เราแบบเสียเวลาโดยใช้เหตุมาหลายเที่ยวเหมือนกันในเรื่องตีสวนของนางเนี่ยเป็นปัญหาอยู่นะ ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมครับ บางทีนางก็ได้ตี บางทีนางก็ได้ตีบ้างไม่ได้ตีบ้างนะฮะ พูดตรงๆอะเนาะ รอบนี้ buff เป็นอะไรนะ buff ก็คือสภาพแวดล้อมติดไฟเนาะ ถ้าเกิดศัตรูอยู่ในสถานะติดไฟ จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห buff เวอร์มาก buff ด่ารอบเนี่ยขายโจ่งแจ้งเหลือเกินนะ แล้วก็ถ้าเกิด แล้วก็จะได้ความเสียหายไฟเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย หมายความว่าถ้าตีติดไฟอ่ะ เราเอาเราทำให้ศัตรูติดไฟได้ใช่ไหมแล้วเราก็ตีปุ๊บเราจะได้โบนัสจากตรงเนี้ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งรอบที่ขายชัดเจนมากนะฮะ เล่นผ่านเราผ่ากอไม่ได้เลยนะ รอบนี้นะ เพราะฉะนั้นตัวละครจำเป็นตัวที่หนึ่งครับจำเป็นมากก็คือไอจังนะฮะ มันเป็นตัวละคร boost ทีมธาตุไฟที่สุดเยี่ยมที่สุดนะ meta ปัจจุบันละ แล้วก็ในเรื่องแง่ของการเผาไหม้เป็นแบบเหมือนเผาไหม้ปูทางเพื่อให้ ดี พี เอส เราได้ทำงานอย่างเฉิดฉายเนี่ย ก็ไม่มีใครเกินนางนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะฮะ และเป็นตัวฟรีเนาะ เพราะมันเป็นตัว เอส พี สามารถไปแลกในร้านค้าปกติได้นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เยี่ยมนะ ไอจางผมอัปเดต ไอ ดี ตัวเองนิดนึงนะฮะ ตอนผมซ้อมผมจะใช้เซตนี้นะครับ เซตกลางนะ แล้วผมเพิ่งมาลือคลัง ผมก็เพิ่งตรัสรู้ว่า อ้าว เรามีกลางกับล่างนี่หว่า <laughs> ผมก็เลยลองหยิบกลางกับล่างมาเล่นดูนะฮะ ผลสรุปคือไม่ค่อยเห็นความแตกต่างจากเซตแทนเท่าไหร่เลย พูดตรงๆนะ แทบจะ same same กันเลยอะ่ะ เรียกงี้ดีกว่าผมยังหาความต่างไม่เจอนะ คือตัวเลขมันดูหวือหวา แสดงว่านางไปเก่งเซตสามใช่ไหมพอเซตสองผมหาความต่างไม่เจอ ไอเซตไอเซตกลางเนี่ยไม่ได้ buff เพื่อนเลยผมพูดตรงๆนะ เซตล่างกับภาษีของ combo เซตสองมันช่วยแบกไว้นะ เอ่อไอรีนแอดเลอร์ผมเอามาใส่เพราะว่ามันได้ buff ธาตุนอกสนาม สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าเกิดถ้าผมจะไม่ใส่ไอรีนอีกอันผมใส่คงคงไปใส่เป็นเทเลซ่ากาโทนี่แต่ผมขี้เกียจไปเก็บลูกอมอะคุณ แต่ buff มันดี buff มันดูมันแรงกว่านะ เออ แต่ผมขี้เกียจไปตามเก็บลูกอมฮะ แล้ว แล้วเกมมัน อืม นะ มัน มัน มันเอฟเฟกต์มันกระจุยกระจายมาก <laughs> ไม่เสี่ยงแล้วกันเนาะเอาชัวร์แล้วกัน buff น้อยเอาชัวร์แล้วกันนะฮะแล้วก็ของใช้แทนเป็นเป็นกรงจักรสิเนาะกรงจักรของพาโดฟิลิสเกซิโออะไรอ่ากรงจักรของพาโดฟิลิสนะฮะผมไม่มีนะ อันเนี้ยมันพอจะ buff ความเสียหายทั้งหมดเพิ่มได้ใช่ไหมก็เอามาแทนนะมันได้แค่นั้นแหละฮะแต่ก็มันก็ดีกว่าชิ้นอื่นแล้วอะนะสำหรับของเซตแทนนะเนาะมันถือว่าเยี่ยมแล้วนะฮะนะก็ประมาณนี้นะครับของไอจังผมเนาะของโบไม่ต้องดูแล้วมั้งฮะของโบของฟูนะครับนะจบจบไปนะดู stat ไปเลยนะ attack พันสามห้าหกนะฮะรีแล้วนะฮะแต่รีได้เท่านี้นะ <laughs> ของบวกเต็มแล้วนะของโบผมอะเหลือน่าเป็น stat รองแต่ผมก็ช่างมันนะผมไม่ค่อยเอาโบมาถ่ายเป็น ดี พี เอส เท่าไหร่พูดตรงแล้วก็ในแง่ของ ดี พี เอส ไฟนะฮะอ่าเราขอพูดกันแบบเจาะใจนะ จากการที่ผม test ใน live stream แล้วก็มีคนในไลฟ์เราช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมสัมผัสได้นะ อย่างแรก ๆ เลยอ่ะอ่าดูของซีรินผมก่อนซีรินผม Attack อยู่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด Stigma full แล้วนะ ผมเปิดได้เอง สองชิ้น แล้วผมก็ฟาร์มเองชิ้นหนึ่งนะ ผมมีทรัพยากรค่อนข้างเยอะ มันก็เลยได้ชิ้นหนึ่งมาทันลงอ่ามิติ Super String รอบนี้พอดีนะ stat ออฟผมรีได้เป็นเนี่ย เอ ที เค tier กลาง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 ๆมากเลยไม่ถึง ยี่สิบ นี่คือกลางกลางจ๋ามากอะ่ะสิบมันน่าจะเต็ม สามสิบไหมผมไม่เคยได้เต็มผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ได้ สิบสี่จุดหก เนาะแล้วนี้ได้เป็นจักรกลนะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เอ้ยได้ ยี่สิบสอง หน่วยเพราะว่า เพราะว่าซีริมเป็นจักรกลนะเนาะมันก็ได้ใช้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ได้ Attack Attack ล้วน ผมเน้นหา Attack เพราะว่าผมว่าผมน่าจะได้ใช้กันหลายตัวฮะนะอย่างน้อยผมก็จะให้อ่าเคียนา final ใช้นะฮะเพราะว่าผมเอารีเวนฮุกไปย่อยเป็นชิ้นบนไปแล้ว ตอนนี้อ่ารีเวนฮุกผมแตกไปแล้วมันมีครบเซตแล้วผมก็คงจะใช้เซตนี้แทนนะฮะไม่รู้ work ไหมนะ แต่ถ้าที่ผมอ่านเอฟเฟกต์เคียนามันตีธรรมดาติดไฟง่ายใช่ไหมน่าจะไม่มีปัญหานะ อาจจะไม่ได้ใช้ full option ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะอย่างน้อยก็ใช้ได้เกินครึ่งแล้วตัวคูณมันดูดีอ่ะ แล้วก็ออฟลองมันมันก็พอใช้ได้ใช่ไหมผมว่าน่าจะโอเคกว่ารีเวนฮุกนะ เออ มันต้องโอเคแหละ สาธุโอเคเถอะนะ <laughs> ผมไม่ได้ test ผมก็เลยบอกไม่ได้ ผมต้องสาธุก่อนนะ เราจะมาพูดถึงซีรินเทียบกับของลิต้าแล้วกันนะ ผมบอกก่อนนะว่าลิต้าผมอ่า สอง เอส นะครับ ดูดีๆมัน สอง เอส นะฮะ แล้วก็ Attack อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า นะ ออฟของเซตผมรีแก้ไปแล้วมันก็เลยได้มาประมาณนี้เนาะ มันจริงมันยังดันได้อีกไกลมากๆ แต่ผมไม่ดันเพิ่มนะลิต้าเคียวผมบวกไม่เต็มนะครับ ผมบอกกันเคียวผมบวกไม่เต็มนะ แต่ขนาดมันบวกไม่เต็มนะคุณนะ <laughs> มันยังพันสามห้าคน พลัง สอง เอส น่ากลัวมากครับนะ ได้จากการแจกแล้วก็ปะปลายลายทางมั้งผมจำไม่ได้ลิต้าผมโผล่มา สอง เอส ได้ไง <laughs> ผมจำไม่ได้พูดตรงอ่ะ มันเป็นตัวละครแบก ไอ ดี ผมโหดมากเลยนะลิต้า เวลาเราเจอทีมที่มันต้องใช้จักรกลไฟลงอ่ะลิต้าผมตบกระจุยกระจายมาหลายรอบแล้วนะ แล้วต้องเอามาชนกับตัวละครตัวนี้นะ เรามาเทียบกันนะ อ่าจากใจนะฮะ เอาพูดถึงของลิต้าเราไม่พูดถึงละกันเพราะลิต้ามันเป็นตัว ดี พี เอส ธาตุไฟแบบโอสคูลเลยอ่ะ ก็คือคิดแบบโบนัสไฟ attack เยอะโบนัสไฟแรง คือคิดเลขกันแบบตรงๆ ผมก็ไม่รู้วิธีคิดของฮงไกนะฮงไกมันผมเคยศึกษามันตอนเกมเข้ามาใหม่ๆ แล้วผมก็ เอ๊ะทำไมมันแปลกๆนะ มันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองก็นะ ผมก็วางไว้ไกลๆ ผมไม่ไปยุ่งกับตัวเลขอยู่แล้วนะ คืออันไหนตีแรงเท่ากับเยี่ยมนะ เราเราคุยตำรากันแบบลิงๆเลยนะผมผมจะมาคุยตัวเลขกับผมผมพอแล้ว <laughs> วันๆก็เหนื่อยละยาเลยนะ แล้วก็ซีรินเราเราต้องพูดกันตามตรงจากที่ผมลองใช้งานมานะ เพราะว่าเนื่องจากตอนแรกเซตมันไม่ full ใช่ไหมผมก็เลยเอาเซตเก่าๆ damage ไฟโบราณโบราณของเราอะยัดไปแล้วเอาไปเล่นทำให้เราได้ข้อสรุปน้องที่ผมว่าน่าจะชัวร์แล้วนะ ค่อนข้างชัวร์ผมว่าค่อนข้างชัวร์แล้วดูจาก feedback ของช่องไลฟ์เราก็ดูดูดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าค่อนข้างชัวร์แล้วครับนะฮะน้องถ้าเกิดเอาพวกโบนัสไฟแบบดั้งเดิมอะไปใส่ให้น้องนะ น้องไม่ค่อยแรงครับ น้องเป็นตัวละครที่ตีธรรมดา damage ไม่แรงฮะอ้าวพี่ แล้วน้องมันไปแรงจากอะไร น้องมันเป็นตัวละครเผาไหม้พิเศษ ถ้าถามว่าน้องเหมือนตัวอะไรในคอละครในเกมที่มันมาก่อนแล้ว ผมพูดอย่างเต็มปากเลยว่าเหมือนซูซานัส ซูซานัสเป็นตัวละครเปิดซิมเลือดไหลชัดเจนมาก เพราะว่าซูซานัสปกติเลือดไหลในเกมมันจะสะสมได้แค่ห้า stack ซูซานัสเป็นตัวละครที่ทำให้ stack จากห้านั้นนะเพิ่มเพดานมาเป็นสิบแล้วมันเป็นตัวละครที่ใช้ stack เลือดไหลที่คุ้ม สุดยอดมาก แต่ทีมมันก็ด้วยความที่ของเลือดไหลในเกมมีน้อย มันก็เลยทำทีมค่อนข้างยาก จริงอยู่ว่ามันเป็นตัวละครฟรีนะ แต่ของทั้งตี้มันโคตรไฮโซเลยมันพูดเลยนะ กลายเป็นว่าจะเล่นซูซานาให้แบบสุดทะลุเพดานบินแบบเก่งสุดๆเนี่ย ต้องลงทุนกับตี้นั้นแบบจริงจัง ผมใช้คำว่าจริงจังเลยนะ ไม่ก็เล่นไปยาวๆแล้วหลุด rate ของได้ของนางมาเยอะๆ ต้องรอถึงจุดๆนั้นเลยอ่ะตีตี้ซูซานาถึงจะแบบโหดมาก เหตุผลยังไงคืออย่างนั้นผมว่าการตลาดช่วงหลังต้องทรงนี้แน่เลยน่ากลัวจังอ่ะคือซีรินใส่ของเซตแทน damage เบาหยองเลยครับนะฮะเพราะว่าน้อง damage มาจากการตี stack เผาไหม้รัวๆ stack เผาไหม้ของน้องมันติดได้ถึงขั้นสิบแบบซูซานาสเลย แล้วน้องมันสามารถบึ้ม stack ได้ เออ มันบึ้มได้แรงเป็นข้อมากคุณ คือผมตียกตัวอย่างสมมติน้องทำ damage ได้ สิบเปอร์เซ็นต์น่ะตีแบบ pure original damage นางอ่ะตีได้ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ระเบิดเผาไหม้อ่ะคือประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะมันแบบมันโดดบึ้บขึ้นมาเป็นข้อเลยอ่ะคุณ คือแบบว้าวเลยอ่ะเฮ้ยสุดสุดเบอร์มาก หมายความว่าอะไรครับ ข้อเสียเดียวกับซูซานาเป๊ะฮะ ของต้องเฉพาะทางและของเฉพาะทางเนื่องจากนางเป็นตัวละครใหม่และเปิดซิมทางนี้อย่างชัดเจน หมายความว่าณปัจจุบันแล้วของใช้แทนสายนี้ อ่ะสั้นๆ คือแทบไม่มีเลยคุณ เรียกผมให้ใช้ว่าแทบไม่มีเลยดีกว่า หรือเรียกไม่มีเลยก็ได้ไหมฮะคือคุณจะเอาของไอจังมาใส่ให้น้องก็ไม่ได้ป่ะเพราะตัวละครมันต้องยัดทีมด้วยกัน หมายความว่าถ้าเกิดเราไม่ยุ่งกับของไอจังอ่ะของที่เป็นของเผาไหม้เลยอ่ะแทบจะ แทบ แทบไม่มีอ่ะมันมีจริงๆนะ ผมนับ ผมไล่ดูแล้วมันพอมีนะ แต่ถ้ามัน มันมันพูดยากอ่ะ ถ้าถามว่าอ้าวของแนะนำที่สุดก็คือของประจำตัวน้องครับ เหมือนเหมือนการผู้เล่นจะด่าเฮ้ย เอ็งทำตัวมาแบบเฉพาะทางแบบเล่นของแทนไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วของไฮโซขนาดเนี้ยผู้เล่นใหม่ก็ตายดีแกเอาตัวละครคือตัวละครนี้เป็นตัวละครที่สามารถเอาเหรียญอำนาจจิต หมายความว่ามันคือตัวละครฟรีคุณใช่ไหมหมายหมายความว่าตัวละครฟรีแต่ของมันไฮโซอ้าวแล้วผู้เล่นใหม่ก็เข้าถึงยากสิพี่หมีมันคงแบบหแกอย่ามาดูถูกฉันฉันทำการตลาดเวทไอสนามนี้มากี่ปีแล้ว ฉันนี่คือหนึ่งในนี่แกไปดูชาร์ตเกมฉันนะว่าเกมมือถือฉันน่ะนะ การตลาดมือถือฉันนะนะแกไปดูไว้ซะนะว่า อันดับหนึ่งตอนเนี้ยยอดขายมือถือมันคือเกมอะไร <laughs> ผมบอกเลย มันติดชาร์ตนี่มันพักใหญ่แล้ว ที่หนึ่งคือ Star Rail ที่สองคือ Genshin ครับ มันมันเป็นเจ้าเดียวกว่าไปสองเกมแล้ว Honkai มัน เกมมันเฉพาะทางอะ Honkai Impact Third เป็นเกมเฉพาะทาง แต่เป็นเกมที่ ฐานผู้เล่นถ้าเกิดรักเกมนี้เขาจะไม่ค่อยทิ้งเกมนี้กันแล้วก็พูดตรงๆกันตรงๆอ่ะเขาแบบเขารักแล้วเขาแบบเสพแล้วเขาชอบเขารักเกมนี้ปุ๊บ คือฐานเขาเฉพาะทางก็จริง แต่ fanbase ฐานเขาก็แน่นน่ะเราก็พูดกันตรงๆอ่ะเออใช่ไหมผมบอกเลยเพราะฉะนั้นยอดขายเกมนี้ผมไปเห็นคือผมก็เห็นหลายปีมาแล้ว มันก็ยังติดอันดับไม่ได้สูงมากอ่ะ แต่มันคือหนึ่งในอันดับที่ก็เป็นเกมทำเงินน่ะ อันดับ อันดับหลายร้อยล้านขึ้นน่ะ <laughs> ผมมันมันยอดมันก็ไม่ใช่เล่นนะ เอาจริงๆนะยอดมันไม่ธรรมดานะ แต่ติดที่ว่าไอ้เกม อันดับ top โลกมันเวอร์เกินนะคนยอดขายมันเวอร์มากอ่ะอู้อย่างน้อยมันมันแซงพวก Fate Grand Order ไออุมาอุซุเมะได้มันก็สุดๆแล้วนะเอาจริงๆไอ้สองเกมนั้นน่ะเออสุดๆจริงๆแบบโอ้แบบเกมที่เราเล่นมันทำยอดขายได้ขนาดนั้นปลื้มปิ่มเหมือนกันนะ <laughs> ไปคุยอะไรนอกโลก เดี๋ยวคอมดับเฮ้ยเออนะฮะเราก็ มัน เขาคงด้วยความการตลาดของชาญฉลาดของฉันว่าตัวละครมันมาเฉพาะทางมาก มันเก่งเฉพาะเผาไหม้มาก แล้วมันเก่งเฉพาะระเบิดเผาไหม้มาก ของที่มามาในก่อนในเกมมาเจ็ดปีที่ผ่านมา พวกแกแทบหามาใส่แทนน้องไม่ได้เลยฮะ หมายความว่าพี่ไอ้บ้า แกเอาตัวเฉพาะทางนี้ ผู้เล่นใหม่ก็ตาย no ฟาร์มได้ครับ <laughs> คำตอบคือมันฟาร์มได้ครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นก็จะบ่นในข้อนี้ไม่ได้ เอ้า ก็ถ้าคุณไม่รีบมันก็คือของฟรีในเกมไหมล่ะ อ่า แต่ไอเวน ของแกเนี่ย ฟาร์มโคตรยากเลย <laughs> มันยากมันมันฟาร์มไม่ยากแต่มันใช้เยอะ แล้วมันได้น้อย เออ มันก็เลยใช้เวลาฟาร์มนาน ผมหลุด ผมผมเปิดกาชาเพื่อจะหาอาวุธนานแต่ผมได้กลางกับล่างมา แล้วผมมีทรัพยากรดองมาเยอะมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้ว จี สี่ เพิ่งเปิด patch นี้ ผมแบบรัดคิวซื้อ หกสิบ เศษ แล้วก็รีบฟาร์มเก็บดองตั๋วมาฟาร์ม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 อ่ะเออแล้วตั๋วมันมันอั้นอ่ะเข้าใจไหมไอโควต้าไอตั๋วมันมันมันซื้อได้เรื่อยๆแต่ไอโควต้าการลงมันอั้น คือเต็มที่อ่ะถ้าเกิดคุณเล่นพร้อมกันใน patch เนี่ยคุณจะมีของก็คือ stigma นางแค่ชิ้นเดียวที่เป็นของ full ใช่ไหมเออผมโชคดีนะ ผมได้ full มาตั้งแต่ลอง Abyss ตั้งแต่รอบนี้เลยอ่ะนะ มา test ให้ดูนะฮะ ผมก็อยากรู้เพราะว่าตอนผม test ในไลฟ์แล้วอ่ะ ผมทำ damage เต็มที่ก็คือแต้มไม่ถึง เจ็ดร้อย แต่มันคือ หกร้อย ปลายเลยนะ เกือบ เจ็ดร้อย ทั้งที่ Attack อยู่ที่ประมาณ พันสองร้อย มันตีเป็น พันสองร้อย เลยนะ เพราะผมว่ามีความรู้สึกว่า พันสามร้อย พันสองร้อย มันมีความต่างกันค่อนข้างเยอะ <laughs> เยอะผมว่ามันเยอะนะฮะนะ ผมก็เลยเอา test สามแล้วไปลองเล่นดู ปรากฏว่าผมมีกลุ่มขมับแป๊บหนึ่งเลยอะ ไม่ค่อยต่างกันเลย อืมจริงจริงจริงไม่ค่อยต่างกันเลยนะ หมายความว่าผมจะไปเห็นความต่างชัดเจนอีกที ถ้าเกิดตัวเลขสมการตั้งต้นตัวเลขมันน้อย ตัวคูณมันก็จะไม่เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ตัวเลข ตัวคูณมันมหาศาลหมายเพดานปลายทางมันมหาศาลหมายความว่าตัวเลขตั้งต้นคุณต้องเยอะ หมายความว่าผมต้องเอาบวกอาวุธน้องให้เต็มด้วย ซึ่งผมลองนับเลขคร่าวๆแล้วบวกคร่าวๆถ้าผมบวกไม่ผิด Attack น้องผมน่าจะไปจบที่เกือบพันสี่ ถึงจุดนั้นหมายความว่าคือน้องผมนะมันจบด้วยสกอร์ที่หกร้อยเกือบเจ็ดร้อยลิต้าผมจดเจ็ดร้อยต้นใช่ไหมหมายความว่านี่ลิต้าผม สอง เอส เลยนะ หมายความว่าแท้จริงแล้วถ้าน้องมันอัพตันอ่ะมันแรงกว่าลิต้าหลายขุมมากอ่ะมันแรงแบบ ฉีกเลยอ่ะฉีกแบบขาดเลยอ่ะคุณโอ้โหผมแบบ สุดยอดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะผมค่อนข้าง confirm ว่าน้องเก่งกว่าแน่นอนนะขนาด สอง เอส นะ <laughs> ผม confirm ว่าน้องปั้นตันเก่งเก่งกว่าแน่นอนเก่งกว่าแบบชัดเจนมากปลายทางแล้วน้องเก่งกว่าลิต้าหลายขุมมากเออเก่งแบบหลายเท่าอ่ะผมให้เป็นหลักเท่าได้เลยเก่งเก่งแน่นอนครับผมว่า ส่วนถามว่าปั้นคุ้มไหมอันนี้เราต้องไปดู content ว่าอนาคตแล้วเกมจะมีตี้เอมีด่านให้น้องได้ใช้งานแค่ไหนเราต้องพูดกันตามตรงนะ โอ้ ลำบากเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าเราเรื่องความคุ้มไม่คุ้มสุดท้ายมันต้องไปวัดว่ามันจะมี content ให้น้องได้ลงแค่ไหนครับนะแล้วพูดกันตามตรงอ่ะตอนนี้เราค่อนข้าง confirm แล้วว่าน้องเก่งเก่งมากครับเก่งแน่นอนขนาด Attack พันสองมันยังทำสกอร์ได้ขนาดเนี้ยนะเราพูดกันตามตรงแล้วน้องเล่นค่อนข้างนิ่งนะนิ่งค่อนข้างนิ่งแล้วข้อเสียน้องหนึ่งอย่างก็คือน้องปั้นยากครับเพราะว่าน้อง มันใช้เวลาในการปั้นของยากผู้เล่นใหม่แนะนำให้เปิดไหมณตอนนี้ผมไม่ confirm ว่าด่านเยอะแค่ไหนอนาคตผ่านไปสักเดือนสองเดือนหลัง patch นี้ไปถ้าเกิดว่ามัน content ที่ให้ได้ใช้น้องมันมีมาเรื่อยๆจริงๆอ่ะถึงตอนนั้นผมก็จะพูดอย่างเต็มปากว่าคุ้มครับปั้นระยะยาวคุ้มแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยผมจะกล้าพูดนะตอนนี้ผมยังห้าสิบห้าสิบกับน้องอยู่น้องเก่งครับแต่คุ้มไหมอีกเรื่องนะ <laughs> เพราะถ้าเกิดคุณจะลงทุนจริงๆเนี่ยสมมติถ้าให้คุณเริ่มต้น starter เริ่มต้นตัวละครธาตุไฟจริงๆใช่ไหมที่เป็น ดี พี เอส เนี่ย ก็ยังเป็น choice ที่ผมว่าเหมาะกับการลงหุ้นเป็นหุ้นที่เหมาะกับการลงทุนที่สุดแล้วใช่ไหม คุณปฏิเสธได้นะคุณสามารถเห็นแย้งได้ว่าเฮ้ยพี่น้องมันคุ้มกับ final เยอะอ่าคุณปฏิเสธได้นะ <laughs> จริงนะแล้วก็อ่าเรามาพูดถึงของใช้แทนน้องกันละกันอ่าน้องกงจักรด้วยความที่กงจักรมันเป็นอาวุธคือใหม่สุดคือหอกสัตว์ก็จริงแต่กงจักรผมก็ยังต้องตีว่ามันคืออาวุธใหม่ถูกต้องไหมเพราะว่ามันก็ยังมีกี่ชิ้นไม่กี่ชิ้นในเกมให้ใช้อ่าถามผมว่าชิ้นไหนเป็นรองลงมาจากชิ้นนี้เออไม่ของไอจังแต่ไอจังมาอยู่ที่เดียวกันไอจังก็ถือไอจังไปเถอะถ้ามันมีใช่ไหมหมายความว่าของที่รองจริงอาจจะต้องเป็นของพาโดฟิลิสอ่าใช่ไหมแล้วก็ถ้าไม่มีจริงๆก็ของคราฟแล้วเอาไอแอคแท็กนำมาครับเพราะว่าของมันไม่ค่อยมีครับมันมีแค่นี้เพราะตัวละครมันน้อยอยู่นะนะเออมันต้องแค่นั้นแหละครับนะส่วนสติ๊กมา <sighs> ดีสุดคือเซต full ครับนะพอลองลงมาภาษี ยากมากเลยอ่ะคุณ ผมน้ำตาไหลอ่ะผมคุยกับช่องแชทเมื่อวานฉันจะแนะนำอะไรให้พวกเขาอ่ะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น mechanic เผาไหม้อ่ะ stigma ที่เกิดมาเพื่อเผาไหม้ในเกมไม่มีเลยอ่ะ <laughs> แล้วพูดเต็มปากว่ามันไม่มีเลยมันก็คือโบนัสไฟธรรมดาแบบเก่าอ่ะคือกลายเป็นว่าน้องใส่โบตีธรรมดามันไม่แรงอ่ะ <laughs> ก็เลยคุยกันผมว่าก็เลยได้ลงความเห็นว่างั้นก็คงเหลือ choice เดียวแล้วครับรีเวนฮุกฮะเพราะว่ารีเวนฮุกคือ จี สาม ของเซตนี้เซตนี้คือร่างพัฒนาต่อมาจากรีเวนฮุกหมายว่าถ้าเกิดคุณทำรีเวนฮุกได้แล้วคุณก็สะสมทรัพยากรเมื่อคุณถึงพร้อมปุ๊บคุณก็ดันรีเวนฮุกขึ้นมาเป็นของเซตเนี่ยเซตมันชื่อเซตว่าอะไรนะ เอ่อ Little Joyce ใช่ไหมได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นรีเวนฮุกก็น่าจะเป็น choice ที่ตอบโจทย์จริงๆนะแต่เรื่องของความแรงก็ก็ไม่ค่อย <laughs> เพราะรีเวนฮุกมันมันเก่งกับการลดตัวละครที่ลดเลือดตัวเองได้แล้วมันจะได้โบนัสเพิ่มใช่ไหมจริงๆเราทำมาเพื่อให้เรา up ต่ออันนี้จริงๆฮะถามว่าเซตแทนใส่อะไรได้ เอ่ย พูดยากครับผมยังให้คำตอบยากมากเลยอ่ะจริงนะ มันมันเป็นของใหม่ <laughs> ผมขายยากมากเลยคุณรู้ไหมผมกันกับคืนฝืนใจกั้นทนนะฮะแล้วก็เรามาดูคะแนนกันนะสำหรับรอบนี้นะฮะอ่ามันเป็นวันที่สองนะคะแนนที่หนึ่งเป็นหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งนะที่หนึ่งก็เป็นนี่ครับนะก็ว้าวสุดยอดไปเลยนะเป็นริต้านะครับนะฮะถ้าบวกตันก็คงต้องทรงนี้แหละนะผมคงไม่บวกริต้าตันแล้วถ้าน้องมันจะขนาดนี้นะฮะที่สองนี่ว้าวเฮ้ยคนนี้เล่นเป็นเซตนี้ว่ะเราเตรียมลอกเลยไหมความเสียหายภายในอืม เขาคงไม่มีอะไรใส่จริงๆอะครับแต่เขาบวกอาวุธเต็มนะเห็นไหมเออผมว่าอาวุธเต็มอะมีผลเยอะกว่า stigma น้องอีกมั้งเอาจริงอะใช่ไหมแต่ผมว่าน้องมันต้องยัด full อะนะแล้วก็พูดยากผมว่าน้อง full แน่นอนนะอืม อู้ถือว่าน้องมันเอาเรื่องมากเลยนะเนี่ยขนาดน้องมันมีของแค่นี้นะ <laughs> ของก็โหดจังวะ มันมันเหลือมันเหลือของไม่บวกอาวุธเยอะขนาดนั้นเลยเหรอที่สามเป็นคนนี้นะฮะก็เนี่ยเลยเป็นฮุกบนล่างเขาได้ชิ้นกลางมาอืม นะดูดูไปนะแต่ผมว่าอ้างอิงได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะผมว่ายังดูเชื่อถือไม่ค่อยได้นะในความรู้สึกผมนะประมาณนี้นะแต่ support ก็เป็นสองตัวนี้แน่นอนนะครับสองคนนี้อย่างแน่นอนนะฮะนะของผมถ้าผมแก้คะแนนเพราะว่าตาม step ผมนะห้องล่างผมจะไม่ลงผมจะไปลงวันสุดท้ายนะแล้วก็จะเล่นให้ได้สัก ห้าพันเก้าร้อย แต้มนะพอนะฮะผมไม่อยากเอาอันดับขึ้นถ้าเกิดผมอัดคะแนนเต็มผมก็จะขึ้นมาอยู่ที่สามทันทีนะครับ auto เลยนะอันตรายต่อใจฉันอีกแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องนะเอ่อคลิปนี้คะแนนที่เห็นนี่คือมันเป็นคะแนนผมใช้ลิต้าเล่นนะผมบอกไว้ก่อน <laughs> เอ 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 เจ็ด เจ็ดหนึ่งแปดนี่คือคะแนนลิต้าไม่ใช่คะแนนน้องนะแต่เราเล่นอะไรครับเราเล่นน้องนะฮะนะไปเราไปดูน้องกันเนาะอ่า buff กดตามนี้นะผมกดไฟอย่างเดียวนะครับนะเรื่อยๆนะ อ่ะฮะผมว่าซีรินน้องมันเลี้ยงเกต ulti ดีนะจริงๆอ่ะเท่าที่ผมลองสามทีอ่ะน่าค่อนข้างจะพอแน่ๆนะซีรินเนี่ย ไปฮะ โบแปลงร่างเมื่อกี้ผมเอาเอลลด cooldown ให้โบมันลงมาได้เลยนะอืม ปักผมใช้ skill วุฒรัวๆเลยนะ ปักกันไกลครั้งที่หนึ่งแล้วก็ตีธรรมดาเออ damage พันสองถึงนะเก็บได้ครับเก็บได้พอโบน้องเก็บได้เลยปึ๊บกลางอันเคยแบบย่อควงกรรไกร ทุบแล้วก็ระเบิด stack โป้งตายเลยแล้วก็เอาโบมาลำรอครับปาบปาบควงฟูครับเปลี่ยนเป็นไอจังฮะเดี๋ยวโบพอเล่นลำไอจังเสร็จปุ๊บโบมันจะ cooldown ชนพอดีนะเนี่ย cooldown เปี้ยงโบแปลงร่าง เฮนชินกดชาติเพื่อแล้วก็ ulti เพื่อเอา buff เอาทะลวงธาตุพี่ไปกินซะตุ้มนะอิ่มอิ่มแล้วก็เอาลงมาผมแนะนำช่วง phase นี้เท่าที่ลองมานะตีธรรมดาเร็วกว่าครับตีธรรมดาไปเลย แล้วก็ skill วุฒ กลางอาณาเขตแบบย่ออืม ควงกรรไกร ปักระเบิด stack ulti ลงเลยอืมแล้วก็เปลี่ยนตัวครับเล่นอย่างนี้เลยฮะกลางมิติอีกรอบ สวัสดีครับ อีเนี่ยชึบขาดครึ่งล้านห้าใช่ไหมโอ้โหโคตรเวอร์เลย น้องมันโคตรเวอร์เลยโคตรล้านห้าเลยอ่ะ หนึ่งสองสามแล้วก็จะวน loop ไปเรื่อยๆฮะนะแต่คนอื่นแรงๆน่าจะจบเลยมั้งจริงๆน่าจะจบแต่ช่วงที่สองนี้แหละของผมมันไม่ถึงนะ damage ไม่ถึงคิดว่าถ้าคนถึงถึงน่าจะ ulti สองเที่ยวตายนะถ้าที่ผมลองอะ ถ้าที่ผมนับนับดูน่าจะสองเที่ยวตาย อันนี้เราไม่ถึงเราน่าจะต้องสับสามเที่ยวอะฮะ ใช่ไหมคน damage ถึงถึงแล้วบอกหน่อยนะ ว่าสองเที่ยวตายจริงไหมผมเดาว่าน่าจะสองเที่ยวตายอืม ปุ๊บปักน่าจะเหลือเลือดเหลือเลือดสองหลอดแล้วอะเหลือสองหลอดเดี๋ยวผมข้ามไปเล่นไอจังเล่นโบแล้วก็เอาน้องมาปิดเลยดีกว่าเนาะ ไปเหยียบผมข้ามไปเล่นไอจังเลยนะผม skip เลย หนึ่งสองสาม ผม skip เลย อืม เอาเนาะผมเอาเนาะตอนนี้มันเลือดหรอเนาะแล้วผมจะเอาอาวุธลงเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ ปักเปี้ยง ปาด เปี้ยงฮะแล้วก็ ulti ลงเลย <laughs> มันเลือดเหลือน้อยแล้วผมกะแล้วประมาณเนี้ย
これで逃げ場はないよね。
น่าจะตายอยู่แล้ว เปี้ยงฮะตาย เร็วขึ้นมานิดนึงนะหกเก้าสามสำหรับ attack พันสองหกเก้าสามถือเวอร์นะผมว่าเวอร์มากเลยนะ <laughs> ปกติคุณถามดิตัวละคร attack พันสองทำเวลาหกหกร้อยบวกอะมันมีตัวไหนบ้าง <laughs> แล้วก็พูดกันแฟร์มีตัวไหนบ้างอะ <laughs> เฮ้ยตัวมันเวอร์มากเลยนะเอาทำเป็นเล่นมันเก่งนะเนี่ยมันมันเก่งนะเออแต่ของเราก็เอาเรื่องอะนะแต่ถ้าเกิดว่าน้องผม attack ได้พักพันสี่จริงอะโอ้ผมน้องผมนี่มัน ไปอะเจ็ดแปดร้อยอะมีลุ้นอะแปดร้อยอะลุ้นแปดร้อยอะว่า sup ผมไม่แน่นนะแม่แต่ผมว่าลุ้นแปดร้อยได้นะน้องมันจะเวอร์บ้าบอดาดเนี่ยนะฮะโดยรวมประมาณนี้เลยนะฮะถามว่าสิรินเป็นยังไงมั่งนะฮะจากการเล่นและสรุปออกมานะน้องมีข้อเสียอย่างที่หนึ่งคือช่วง น้องมันต้องลำเราก็พูดกันตามตรงว่าน้องมันต้องลำตีสี่ทีอ่ะเพราะ combo ของน้องทุกอย่างข้ามไม่ได้เลยน้องจะทำทุกอย่างได้น้องต้องลำสี่ทีก่อนใช่ไหมน้องน้องน้องมันต้องลำตีสี่ทีแล้วมันใช้ airtime ตรงนั้นอ่ะประมาณนึงซึ่งจุดอ่อนของน้องมันอยู่ตรงนั้นแหละถามว่าอะไรพี่อย่างลิต้านี่คือตัวอย่างที่ดีเพราะว่าลิต้ามันมีโอกาสที่ลิต้ามันจะตีสวนปุ๊บแล้วน้องสมมติมันกำลังตีธรรมดาอยู่อะแล้วน้องมันโดนตีขัดตอนลำอยู่อะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อเกมมันก็รู้นะว่าเอ้าคุณก็หลบเอาสิหลบปุ๊บมันน้องจะข้ามไป action ที่สามและสี่ต่อได้เลย คือ คุณหมีครับเอฟเฟกต์เกมมึงอันตรการตามากเลยครับมองโคตรยากเลยพูดเลยนะแล้วเรารู้แล้วแหละมันชิงลิต้ามันจะตีแล้วก็ไม่รู้ว่าลิต้ามันจะตีจริงไหมอ่ะคุณเข้าใจคำผมคำพูดผมไหมตีจริงไหมหมายความว่าสมมติลิต้ามันชิงคือเราฟังถ้าเราใส่หูฟังดีๆมันจะมีเสียงชิงชิงนี่คือจะประมาณเกือบวินาทีมาให้เรากดหลบใช่ไหมแต่ว่าไอชิงแล้วอ่ะลิต้ามันอาจจะไม่ตีก็ได้เพราะว่ามันอาจจะโดนท่าอย่างไอจังหรือโบขัดอยู่ก็ได้ใช่ไหมหมายความว่าเราอาจจะมีโอกาสหลบเกอร์แล้วเราต้องไปนับตีสี่ทีใหม่อย่างนี้เหรออย่างเงี้ยเออคุณเข้าใจความหมายผมไหมอ่าหมายความว่าถ้าตีบวกไปเลยถ้ามันตีส่วนก็เลียวครับ <laughs> เล่นอย่างนี้เลยนะง่ายดี <laughs> นะอ่าข้อเสียที่หนึ่งของน้องคือนั่นแหละ เพราะน้องมันเปิด combo ทุกอย่างด้วยการตีธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้าโดนตีสวนจังหวะนั้นน้องเจ๊งเลยฮะผมพูดเลยน้องเจ๊งเลยรู้สึกว่าตอนกลางกลางไกลน้องมันจะมีความสามารถรวบนิดนึงใช่ไหมรวบรวบมอนเข้าจุดศูนย์กลางได้แล้วเหมือนจะมี super armor มั้งผมไม่แน่ใจเรื่อง super armor น้องนะ เออถ้าบอสมันแบบสมมติ ผมยังไม่ลองมิติซุปเอ้ยผมยังไม่ลอง Elysian Realm ห้องสิบสองใช่ไหมที่มันเป็นไอ้บอสหุ่นยนต์น่ะที่มันชอบวิ่งบุกมาอะไรเงี้ย ผมยังไม่ลองถ้าเกิดน้องมันกลางกลางไกลแล้วโดนตีสวนตรงนั้นมันจะกระเด็นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ ไอ้ Elysian Realm combo น้องมัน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 ก็ไม่ได้ใช้กลางอาณาเขตนี่หว่าเนาะ <laughs> ใช่ไหมน้องน้องมันเออคุณลองไปเล่นดูน้องมันไม่ได้ใช้กลางอาณาเขตนี่หว่าเออเอออาจจะอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้มั้ง อี อาร์ ใช่ไหมเออเออโดยรวมประมาณนี้นะอย่างแรกเลยปัญหาน้องก็คืออย่างที่ผมบอกน้องโดนตีสวนได้แบบโดนตีแบบโดนโดนแบบโดนตีสวนได้ปัญหาอย่างที่สองก็คือน้องเป็นตัวละครที่ใช้ของเฉพาะทางแล้วด้วยความที่มันเป็น mechanic ใหม่ใหม่ของเกมเนี่ยเกมอื่น turn-based action มัน action ผมไม่ค่อยเห็นนะเอาจริงอ่ะมันอยู่เอฟเฟกต์น้องอ่ะมันอยู่ในเกม turn-based ซะเยอะเออแปลกดีมันอยู่ในเกมมันเป็นเอฟเฟกต์เผาไหม้แล้ว combo อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เราจะพบเจอมากในเกมพวก อาร์ พี จี เกม turn-based มันก็แปลกดีนะที่เอา combo พวกนี้ไปอยู่ในเกม action นะเออก็ถือว่าตื่นตาตื่นใจดีสำหรับ Honkai ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ก็ต้องตีมันเป็นเอฟเฟกต์ใหม่แบบนะใช่ไหมที่มันสะสม stack แล้วก็บึ้มจาก stack ที่มีใช่ไหมเออมันถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ใหม่มันก็เลยมาพร้อมด้วยข้อเสียแบบเดียวกับซูซานะอย่างที่ผมเกริ่นไปก็คือ ของใช้แทนไม่ค่อยมีให้เลย อ่า unique ของเฉพาะตัวมาก โชคยังดีกว่าซูซานะที่ของในเกมมีแจกนะ ถือว่า มันสามารถฟาร์มได้ทำได้ อ่ะ อันนี้ถือว่าข้อดีที่ดีกว่า แต่มันใช้ของเยอะใช้ได้เลย แล้วมันใช้เวลาในการฟาร์มมหาศาลมากนะครับสำหรับคน ที่คิดว่าจะปั้นนางคุ้มไหมหรือยังไง โปรโมชั่นของน้องยังมีอยู่จนถึงเดือนมกราปีหน้า ใช่ไหมเข้าที่ร้านค้า อ่า หมด อ่าระวังสงคราม ของน้องจะยังลดราคาจนถึงมกราวันที่ สิบแปด มั้งนะผมจำไม่ผิด อ่า วันที่หนึ่งเอ่อวันที่ สิบแปด เดือนหนึ่งปีหน้า น้องจะยังอยู่ราคา สี่ร้อยแปดสิบ ทั้ง สอง เหรียญทั้ง สอง แบบเลย สี่ร้อยแปดสิบ ยันปีหน้า นะครับ คุณคุ้มไม่คุ้ม คุณลองดูว่ารอบที่มันต้องใช้น้องจำเป็นเยอะไหมนะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่ แล้วอยากจะลงทุนกับ ดี พี เอส ธาตุไฟจริงๆ ผมก็ยังเชียร์เป็นคีเอน่า Herrscher of Finality มากกว่านะ เพราะว่าดูจากคอนเทนต์จำนวนที่มันลงได้แล้ว เราต้องพูดตรงๆว่าเคียน่าคุ้มกว่าเยอะครับ <laughs> แล้วมัน ดี พี เอส เท่าที่เขา craft กันมาใช่ไหมผมไม่ให้เครดิตตัวเองเพราะผมไม่ craft เลขอยู่แล้วนะเห็นเขาบอก craft กันมาเขาบอกเคียน่าก็ยังที่หนึ่งอยู่ครับนะฮะ เขาบอกนอกแต่น้องมาที่สองนะเขาว่าอย่างเงี้ยโอ้โหที่สองเลยเหรอวะโคตรเดือดเนี่ยไม่รู้จริงไหมนะอืมแต่แต่เท่าที่ลองที่เล่นมาก็ก็ก็มีแววอะน่าจะใช่วะ <laughs> นะพี่ผมว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้นะเออมันน่าจะใช่ว่ะนะนะแต่ถ้าถามลงทุนคุ้มกับใคร สมมติถ้าคุณยังไม่มีตัว ดี พี เอส ไฟเลยเคียน่าคือ choice ที่หนึ่งครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีหมดแล้ว แต่คุณต้องการที่จะเล่นดันที่ใช้จากกลไฟดีๆ ครับน้องคือ choice ของคุณเลยฮะนะเราพูดกันตามตรงนะครับนะฮะโดยรวมประมาณนี้เนาะคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะด้วยความที่มันเป็นตัวละครใหม่แล้วผมก็ test เองนะนะเออ test เองสัมผัสเองประสบการณ์ตัวเอง โดยไม่ต้องสนเลข ผมสนแค่ว่าหลอดเลือดมอนมันหายไปแค่ไหนเออผมสนแค่เนี้ยแล้วก็ระยะเวลาที่ทำได้อ่าความรู้สึกตอนเล่นเป็นยังไงเล่นง่ายไหมต้องผมว่าต้องเล่นง่าย เล่นง่ายเล่นง่าย airtime มันดูเหมือนใช้เยอะๆนะแต่เล่นจริงๆก็มันก็พอดีอ่ะอืมแต่ข้อเสียเออข้อเสียที่สาม ข้อเสียที่สามต้องพูดเลย คือน้องสมมติถ้าเกิดเราจะเล่น skill อาวุธอ่าสมมติเรา combo support set น้องลงมา คิว ที อี ลงมาลำกังไกเสร็จ ถ้าเกิดเราใช้ skill อาวุธใช่ไหม skill อาวุธเสร็จอ่าตีธรรมดาสี่ที skill อาวุธ อ่ากลางอาณาเขต ปิดด้วย skill อาวุธ ulti ใช่ไหมมันจะมีปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นผมลองเล่นหลายเที่ยวและค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะเท่าที่ผมลองเล่น แล้วมันอาจจะทำได้ก็ได้ ก็คือ buff ไอจังจะหมดก่อนถ้าเกิดเล่นใน loop ที่ผมเล่นนะนะ ถ้าเล่นแบบผมก็คือเอาไอจังมา ulti แล้วก็เอาโบรมา buff ใช่ไหมจะมีปัญหาคือ buff ไอจังจะหมดก่อนครับหมดหมดก่อนวิหนึ่งอ่ะเออทุกรอบเลยนะ ถ้าเกิดเปิดด้วย skill อาวุธก่อนอะไรเงี้ยอย่าง combo ที่ผมไล่ไปเมื่อกี้เออ buff ไอจังจะหมดก่อนแต่ buff โบมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว buff โบมันนานกว่าเนาะมันก็เลย อืมยังไงนะ ผมก็เลยมองว่าไอ้ที่ลงมาแล้วตีธรรมดาเลยอ่ะอันนั้นน่ะ อันนั้นมันดูมันใช้ buff คุ้มสุดแล้ว มันดูไวกว่าด้วย รอบมันรอบมันได้มันจะได้กระชับลงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าคน ดี พี เอส ถึงก็ช่างมันนะ <laughs> โดยรวมประมาณนี้นะครับผมนะฮะคลิปนี้ถ้าเกิดมันบางคนรออยู่ก็มาดึกเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับนะฮะให้รู้ว่าคอมผมมีปัญหานะฮะเรื่อง live stream ผมอาจจะต้องเป็นไลฟ์พรุ่งนี้กลางวันแทนนะครับนะฮะชดเชยพรุ่งนี้กลางวันเนาะเอ่อกิจกรรมจะหมดแล้วผมต้องถ่ายพรุ่งนี้ให้จบใช่ไหมอีลางดาวเนี่ยนะดูแลนะต้องน่าจะถ่ายทั้งวันน่ะผมชาร์จนอนนอนชาร์จพลังงานรอได้เลยอ่ะกิจกรรมจะหมดเวลาแล้วผมยังไม่เล่นเนื้อเรื่องเลยอ่ะโอ้โหผมเล่นตาแตกผมเล่นหลายชั่วโมงแน่เลยพรุ่งเนี้ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันว่าไอ้ Honkai Star Rail อ่ะไอ้ patch patch เนี่ยเออเนื้อเรื่องยาวไหมแล้วก็ไอ้กิจกรรมอ่ะที่มันเป็นรูปของรีซูชางอ่ะเออยาวไหมเพราะผมยังไม่ได้เล่นเลยเห็นมันบอกว่ากิจกรรมรีซูชางจะเล่นได้คุณต้องไปเคลียร์เนื้อเรื่องก่อนใช่ไหมผมถามเลยอ่ะไอ้สองอย่างนี้รวมกันอ่ะประมาณกี่ชั่วโมงครับ <laughs> ผมจะได้กะเวลาไลฟ์ถูกนะไม่งั้นโอ้โหแตกสลายแน่เลยแล้วมันจะหมดแล้วอ่ะเวลามันจะหมดแล้วใช่ไหมโอเคฮะนะแล้วก็เจอกันไลฟ์พรุ่งนี้ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับผมนะฮะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายจ้า